วันนี้นะคะ ปอร์เช่ประเทศไทยเนี่ยยินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้มาร่วมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 นี้นะคะ และพิเศษเลยค่ะ เราได้นำ 911 GTS ใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมนวัตกรรม T-Hybrid ครั้งแรกของ Porsche นะคะ
อืม
มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกใน Southeast Asia ในที่งานแห่งนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ เห็นว่าจริงๆเนี่ยนอกจากจะมี 911 ที่มาเปิดตัวด้านหลังตรงนี้แล้ว อีกหนึ่งคันค่ะ คันสีม่วง รุ่นนี้คือรุ่นอะไรคะ
Taycan ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าบนเวทีของเรานะคะ เราได้โชว์นวัตกรรมที่สุดของ ICE Porsche ก็คือ 911 ส่วนที่สุดของ
ค่ะ
BEV หรือรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าของ Porsche นั่นก็คือ Taycan ค่ะ
คอนเซปต์ของการจัดงานในมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้เนี่ยปี 2025 สำหรับบูธปอร์เช่คืออะไรคะ
ค่ะ ครั้งนี้นะคะ Porsche ประเทศไทยเรามาพร้อมกับคอนเซปต์ Sport Car and Luxury ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ นอกจาก 911 และ Taycan ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ เราก็ยังได้นำ Porsche ครบคันทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Porsche Panamera Porsche Cayenne Porsche Taycan Macan นะคะ แล้วก็ Cayman และ Boxster
โอ้โฮ
มาให้ท่านสัมผัสอย่างใกล้ชิดด้วย และมากกว่านั้นทำไมถึงตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ เราได้นำ Porsche Cayenne ค่ะ มาติดตั้ง roof tent นะคะ ให้เห็นว่าสามารถที่จะออก
อืม
activity ได้ใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัวนะคะ เป็น camping เนาะ outdoor activity และยังมี Taycan ที่มาพร้อม bike rack หรือที่วางจัก้รยานนะคะนอกจากขับขี่สนุกกับรถพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ย
โอ ค่ะ
ก็ยังสามารถ exercise และทำกิจกรรมไปกับการปั่นจักรยานได้อีกด้วยค่ะ
เห็นว่าปอร์เช่มีการขยายสาขา ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลย แล้วก็คนที่ชื่นชอบแล้วก็หลงรักในแบรนด์ Porsche ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบัน Porsche ประเทศไทยค่ะ เราได้ขยายสาขาออกไปถึง 6 โชว์รูม
โอ
และ 3 ศูนย์บริการเลยทีเดียวนะคะ
้
ไม่ว่าจะเป็นPorsche Center Bangkok Porsche Center พัฒนาการ Porsche Center บางนาที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ และเร็วๆนี้เรากำลังจะมี Porsche Center พัทยาด้วยนะคะ ที่จะเอาใจคนภาคตะวันออกเช่นเดียวกัน แล้วก็ในเมืองค่ะ
ค่ะ
เรายังมี Porsche Studio Icon สยาม และก็ Porsche Studio สยามพารากอนด้วยค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้สุกัสจะพาทัวร์นะคะ ที่บูธปอร์เช่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณปามากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ